สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ 22 กันยายน 2567พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากประชาสัมพันธ์ไปเมียมาในสนนำไลฟ์สดใน YouTube นะครับช่องชวนชมบอนไซละเอียดครับ YouTube ช่องชวนชมบอนไซละเอียดนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับมาชมบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน YouTube นะครับแจ้งวันหยุดให้มีหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ นั่นนะครับ สูง130บวกสาวน้อยสูง103 17,000นั่นในห่างเวียดนามให้17,000นะครับ งัวผู้กระซื้อเด้อพี่น้อง เวียดนามบ่ซื้องัว นะครับงัวแม่จอยกับงัวทองบ่ซื้อเด้อพี่น้อง ซื้องัวอ้วนงัวหมันนะครับแล้วก็ซื้องัวแม่สาวเต็มๆเนี่ย โอ้เขาเป็น10อยู่นะครับมื้อนี้ทีมงานเวียดนามเขาเป็น10นะครับ
ยังอยู่11 12
นะครับถ้าไปตลาดที่มีควายหลายเพิ่นก็สิไปซื้อควายก่อนนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับควายหน่อยนะครับ มื้อนี้สมเด็จควายหน่อยนะครับเพิ่นก็มายกทีมมาซื้องัวนะครับ ยกทีมมาซื้องัวนะครับ ขาย
ลบ
18,500เอาครับ
บ่ท่านครับ
เดี๋ยวมื้อนี้สิพาชมลีลากัน <laughs> ต่อรองราคาของในห้างเวียดนามนี่นะครับปกติเบิ่งแต่ควาย <laughs> ครับ ต่อราคาควายนะจอยพวกส่วนเวียดนาม <laughs> เวียดนามมันจอย มันบ่อ้วน
8,500เอาไป
ครับ สาวหน่อย
7,000
18,500อันนั้นแม่ลูก37แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ แม่145 145บวกลูก140นะครับ อันนี้สาวหน่อยสูง135นะครับ ครับเต็มเต็ม ครับ ในห้างเวียดนามให้17,000กำลังรอนะครับกำลังรอดูอยู่พิจารณาอยู่นะครับ ไปเบิ่งท่านนี่กันนะ หัวแม่ลูก แม่ลูกลูกแม่ แม่ลูกเจ้าบาทครับ
แม่ลูกสาวหา
25,000
ลูก สวย
นมซีนะครับ 25,000นะครับแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ แม่สูง135บวกนะครับ สดๆอยู่ประมาณ2ลูก2ลูกบ่เกินลูก3นะครับ สดๆอยู่นะครับ แม่ลูก เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเครื่องดำเครื่องเต็มนะครับ ตัวดีหนังหนาดีนะ โอ้นะครับ2ตัว20,000กว่า <laughs> สาวหาสาวหาสาว มันนี่เอามาจากตัวครับมันนี่ แม่ลูกลูกแม่กัน ค่าจักบาทครับครบนี่
ผมนี่23,500
23,500 23,500นะครับ
หัวใจนี่หัวใจหัวใจนี่ยังไง
คมนี่ออกเหลืองนะครับครบเครื่องกันนั่น23นั่น25นะครับ อันนี้แม่เครื่องเหลืองนะครับลูกเครื่องเต็มนะครับ ครับ แม่เครื่องเหลืองลูกเครื่องเต็มนะครับ 23,500อันนั้น25พี่น้องครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
092
092
823
823
3084ครับ
3084นั่นครับสนใจโทรมาสอบถามมันเด้อ
โทรมาเลยครับ
คมถึกๆพี่น้องโอ้ ครับงัวสองตัวแม่ลูกลูกตัวแม่20,000น้อยๆนะครับ ต่อเบิงนะครับต่อเบิงนะครับเพิ่นก็เสียตอนเอาไปใส่ละ หางเวียดไปใส่ละ เนาะ เผื่อแป๊บเดียว นี่แล้วนี่ก็ยังวนอยู่ได้เพิ่นเนาะ ครับยังวนสิเอา17,000ยังสิวนเอา17,000หมื่น กำลังต่อราคากันอยู่นะครับ เป็นกำลังต่อราคากันอยู่นะครับ วนเอา17,000ไปเบิ่ง โอ้ทางผลมีง่วนหน่อยๆงามๆอยู่บ่เนี่ยเป็นยางรอเบิ่งง่วนหน่อยๆเนาะ เพิ่น ครับเพิ่นคมนี่30,000กว่า สาวน้อยๆ ค่าจักบาทมันตอน ครับ ครับนั่นเพิ่นให้ราคากันอยู่ครับคมแม่ลูก37,000ครับ สาวนั่น18,000โอ้ครับ อาการภูมิแพ้กำเริบอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นตอนราคากันอยู่ อ่ะไปเบิ่งงัวงาม งัวสาวหน่อยแดงๆ เป็นตอนราคากันอยู่ งัวโค้ง ลูกเขาสองกัน ครับ ทางผมตัวราคากันอยู่ แม่ลูก
โอ้ยกินแล้วอันนี้แม่ โอ้ยจะไปฝากให้เจ้าแล้วเจ้าจะมาฝากให้
มี FC ถามหาชาโลเล่ประมาณ แอดมินก็พยายามเร่งหลายรอบแล้วนะครับชาโลเล่ มันบ่มีโตคือนะเนาะ ชาโลเล่มันบ่มีโตคือครับ มีวัวสาวอยู่ตัวหนึ่งนะแต่ว่าบ่รู้ว่าสิมีคนขายบ่นั่นนะ นั่น โอ้ วัว แม่ลูกป่ะครับ
แม่ลูกค่ะ
แม่ลูก ลูกตัวแม่
ตัวแม่ค่ะ
แม่เป็นงัวลูกแรก
งัวลูกแรก
งัวลูกแรก
ที่นี่มานได้7-8 เดือน8 เดือนแล้วค่ะ
ครับ อั
แม่มาน
นนั้นแม่ลูกเพิ่นว่า
ค่ะแม่ลูกค่ะ
อันนี้แม่มัน
แม่มาน
อันนี้7 เดือน
30,000 35,000จ้า
35,000แล้วลูกแรกนะครับงัวลูกแรกนะ
ให้เท่าไหร่ค่ะให้เท่าไหร่เปิดค่ะ
เบิ่งกันนะ
แม่นี่เปิดไว้30,000ค่ะ จ้ะ33ก็ขายไปได้อยู่
แต่เพิ่นราคาเปิดมา35,000
รอบสาม
เอาเพิ่นกำลังต่อราคา เพิ่นเสร็จแล้ว
เพียงบ่ได้บ่
นะเพิ่นให้กันเนี่ย30,000มันก็เพียงๆนะ
เพียงบ่ได้
ราคาอยู่สนามเพิ่นบ่รวมราคาส่งเด้อพี่น้องครับ ซื้อแล้วก็หารถไปเองนะครับ ซื้อแล้วหารถไปเองนะครับอยู่สนามนะครับ เอาเพิ่นให้ราคากันอยู่ตอนนี้30,000นะครับตัวนี้นะครับ งัวสาวทองแรกเนี่ยนะครับสูง100แตะ105อยู่นะครับ
ไปแปดเด็กค่ะเนี่ย มาค่ะ
มีใบมีหลอดให้พี่น้อง
ค่ะเพราะว่าเฮานี่ล่ะ
งัวอยู่สว่างแดนดินนั่นเนาะ
แข้งขามันใหญ่ค่ะ
ครับ เป็นใดๆกัน
ค่ะท้องแรก
ไปเบิ่งกันนะ
ฮะ ท่านได้ตรวจค่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นรับประกันมาให้ก็ว่าท้อง
เบิ่งโคมกันเนาะ โคมนี่ก็35กันนะ แต่ว่าต่อก็สิได้หลายอยู่ดอกต่อได้อยู่นะ
ประกัน
ลูกแรกเด้อพี่น้องงัวลูกแรกนะครับแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับเครื่องดำนะครับ แม่ประมาณ140นะครับ ลูกสูงประมาณ115บวก120นะครับ35เพิ่นเปิดไว้ นะครับราคาอยากตึงเล็กน้อยนะครับแต่ว่าต่อได้หลายดอกเพิ่นว่านะครับต่อได้หลายอยู่นะครับ นี่เพิ่นสิซื้องัวสาวเพิ่นสิซื้อไปเลี้ยงเด้คุณนะครับ30,000ตอนนี้เพิ่น
ขายก็ขาย
นะครับเพิ่นยังต่อรอด3อยู่ เพิ่นห้อง33
จักตัวเด็กค่ะกับบ่รู้ค่ะบ่รู้จักไหม
นะครับ
เพิ่นมาเพิ่นบ่จัก
เพิ่นต่อราคากันอยู่นะครับ
เพิ่นว่าท้องจักเดือนนี่ ท้องจักเดือน
ใบมันตัวกระบอก8 เดือนนะที่ ใบอะไรมันหลายกูมูใบนั่นล่ะ
ไปได้มันหลายกว่าหมู่
แบบไหนเดี๋ยวมันจะว่าได้ โอ้เลือดไหลเด้
มันจำไม่ได้นะครับ
แบบมันว่า
<coughs> มื้อนี้บรรยากาศ นะครับตอนนี้ฝนเศร้าเนี่ยจังน้อยแล้วก็ผู้ชมก็เริ่ม นะครับ เข้ามาหนาแน่นขึ้นนะพี่น้องครับ ผู้ชมเข้ามาหนาแน่นขึ้นนะครับ แอดมินยางมาฮอดท้ายสนามแล้วนะครับท้ายสนามแล้วนะครับ งัวกับบ่ค่อย นะครับนั่นทางนั้นในห้างเวียดนามก็ ยัง ซื้องัวอยู่เดี๋ยวแอดมินพายางไปเบิ่งนะครับเดี๋ยวแอดมินพายางไปเบิ่งในห้างเวียดนามมันต่อราคางัวมึง นะครับ